วันนี้เราจะมานำเสนอเนี่ยค่ะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพธิ์ ซึ่งค่อนข้างจะหายากและมีจำนวนน้อยมาก เมื่อไปสืบประวัติดูแล้วเนี่ย จำนวนการสร้างค่อนข้างจะน้อยค่ะ แต่ไม่แน่ใจต้องไปอ่านหรือว่าไปหารายละเอียด ดูอีกครั้งหนึ่งว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตอะค่ะ ท่านทำพิมพ์นี้มากน้อยเท่าไหร่ ก็มีหลายคนที่สงสัยว่าทำไมดิฉันมีสมเด็จวัดระฆังทั้ง 5 พิมพ์เลยที่เอามาโชว์ นี่ก็มานำเสนอให้เห็น 360 องศาของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพธิ์ เพื่อว่าจะได้แบบศึกษาเรียนรู้ไปด้วยนะคะ จริงๆอ่ะพิมพ์ปรกโพธิ์ค่ะจะมีใบโพธิ์อยู่ข้างบน แต่ไม่เหมือนกับองค์ที่เขาทำคลิปออกมานะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ องค์จริง ตรงพระประธานอ่ะจะนั่งนะคะ เป็นรูปร่างคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะคะ ตรงระฆังคว่ำแล้วก็จะมีปรกโพธิ์ค่ะอยู่ข้างบนค่ะ ส่วนรายละเอียดหรือว่าเนื้อเนี่ยก็เหมือนกับทั่วไปค่ะ ท่านก็ทำทั่วไป มีผงปูนอะไรทั้งหลายแหล่ที่ทราบกัน แต่โดยรวมแล้วเนี่ยค่ะ พอดูคว่ำ360 องศาเข้าไปค่ะ ก็จะเห็นเป็นคล้ายๆกับพระประธานนั่งอยู่สามเหลี่ยมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมเลย เนี่ยให้เห็นเป็น 360 องศาอย่างชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวจริงของจริงค่ะ ดิฉันไม่มีโรงงานผลิตค่ะ บอกเลย ทำไม่เป็นค่ะ แล้วก็ไม่ชอบทำแบบนั้นค่ะ บาปค่ะ ไม่ชอบค่ะ โอเค